สนใจปั๊ม GP ทักไปที่เพจ TTKT Studio นะครับ โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ ตอนนี้เกมอัปเดตแล้วนะครับผม Matchday ก็น่าจะเข้ามาเรียบร้อยนี่ไงนะฮะ Matchday มาแล้วนะผม เป็น200 ทองแล้วก็ 400 e Football Point นะฮะ อาทิตย์นี้มาไม่เยอะ มาไม่เยอะนะผม โอเค นะ มา เป็น 200 ทองนะ <laughs> นะ โอเค แล้วก็ Open Challenge น่าจะอัปเดตแล้ว เรียบร้อยอัปเดตแล้วนะครับผม มา แล้วก็มีอีเวนต์นะ อีเวนต์ของอาทิตย์นี้ของอังกฤษนะผม เป็น Spanish League Challenge แล้วก็ Spanish ไม่ใช่ Spanish ดิ อังกฤษนะผม นะ อังกฤษไม่ใช่ Spanish ดิ โอ้โห มา อังกฤษ Challenge แล้วก็อังกฤษทัวร์นะผมเนี่ย English League Tour โอเค มา แล้วก็อะไรอีกว่า มีอะไรอีกไหม มีบล็อกดอแน่ๆ ที่เข้ามาแล้วก็2 Club Selection นะผม นี่บล็อกดอของอังกฤษนะฮะ โอเค สวยนะผม แล้วก็2 Club Selection ของลิเวอร์พูลกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะฮะสองทีมนี้ต้องจัดนะผม มา เอาก่อนเลยนะผม เอาแมนซิตี้ก่อนแล้วกันนะฮะ กาเบรียลเจซุสว่ะ แพ็คนี้ กาเบรียลเจซุสว่ะ มา ลุย ลุย รอบนี้ไม่มีอาเกโร่นะฮะ แต่เดบรอยเนี่ยมาทุกครั้งเลย นะผม ต้องการกาเบรียลเจซุสเท่านั้นนะฮะ เท้าขวาเบอร์9เหรอ เบอร์9เหรอ สวยนะผม โอ้โห มาว่ะ เอาว่ะ รอบนี้มาเลยว่ะทีเดียวนะ โอเค กาเบรียลเจซุสครับผม มาหนึ่งฮะ คนต่อไปเดี๋ยวเล็งก่อน เล็งก่อน เดบรอยมีแล้ว เอเดสันเหรอ มาเรสก็ได้นะ คันชิโร่เหรอ มาเรสมา มาเรส มาเรสนะ เฮ้ย เอาเรื่องอยู่นะ <laughs> นะ กาเบรียลเจซุสมาเลยว่ะ นะ โอเค มา แมนซิตี้ แมนซิตี้ เท้าซ้าย เท้าซ้ายเบอร์26นะฮะ โอ้โห โอ้โห เอาเรื่องนะฮะ โอ้โห เอาเรื่องนะผม พูดถึงใครปุ๊บแม่งมาเลยว่ะ มาเรสว่ะ กาเบรียลเจซุส เอาขออีกคนนึง เลือกก่อน เลือกก่อน แม่งเลือกได้เลยเหรอวะ เดี๋ยวเลือกก่อน เลือกก่อน โฟเดน โฟเดนไหม ใครดีวะ เอาใครดีวะ ใครก็ได้มาที่ไม่ใช่ตัวซ้ำมา ใครก็ได้ที่ไม่ใช่ตัวซ้ำนะ เฮ้ย มาริส กราเบอร์เจซุสว่ะ สองคนนี้มาว่ะ นะ เอาเรื่องอยู่ มาใครก็ได้ที่ไม่ใช่ตัวซ้ำ ก็พอแล้วเท้าขวาฮะ เท้าขวาเบอร์17เดบรอยโอ้โห เดบรอยนะผมได้บ่อยเหมือนกันนะเดบรอยเนี่ยเฮ้ยแถวบนมาเยอะนะผมมาหมดเลยนะฮะโอเค หายไปแล้วนะผมถือว่าแมนซิตี้คุ้มนะแพ็คแมนซิตี้ยังคุ้มมากเลยอะนะผมมา ลิเวอร์พูลต้องการซาร่ามานี่แล้วก็ ใครอะ ซาร่ามานี่ นะ ซาร่ามานี่ อลิซอนไหมอลิซอนไหม โรเบอร์สันเอาซาร่ากับมานี่ก่อนมา เอาซาร่ากับมานี่ก่อน จะได้หรือเปล่าแต่แมนซิตี้นี่คุ้มไปแล้ว แมนซิตี้คุ้มแล้วฮะ อังกฤษมา เท้าขวา ซาร่าเท้าซ้ายนี่เบอร์14เหรอเฮนเดอร์สันวะ เป็นเฮนเดอร์สันนะฮะ โอเค มา เฮนเดอร์สัน อาโนเนี่ยมีเลยเอ้ยอาโนไม่มีรอบนี้นะ ไม่มีอาโนในชุดนี้ มานี่ซาร่ามานี่ซาร่า เท้าขวาเฮ้ยสีผิวอย่างนี้ เบอร์ <laughs> ดูเบอร์ปุ๊บจบเลยนะแหมนึกว่าจะเป็นมาเน่นะผมไม่ใช่นะโอ้โห เวนาดุมนะ มาครั้งสุดท้าย ครั้งสุดท้ายของลิเวอร์พูลจะคุ้มหรือเปล่า ไม่มาเน่ก็ซาร่ามาเหอะ <laughs> นะไม่มาเน่ก็ซาร่าแหละมา เท้าซ้ายเหรอ ซาร่าปะวะ โอ้โหไม่น่าใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว โอ้โรเบอร์สันนะฮะ โอ้โห ลิเวอร์พูลก็ไม่ได้ตัวที่ต้องการสักคนเลยมา เราไปอัพเวลของแมนซิตี้ดีกว่านะผม แมนเชสเตอร์ซิตี้ฮะ ถือว่าได้อยู่แมนซิตี้นะผม มีกาเบรียลเจซุสอัพก่อนเลยนะฮะคนนี้น่าลอง5ดาวไป3ดาวไปพอมั้ง <laughs> พอมั้งพอปะ ไม่พอนะฮะขาดได้เท่าไหร่วะ อีกสัก ไป ต้องพอแล้วแหละ ตัน สวย96นะฮะ96กาเบรียลเจซุสนะผม เอาเรื่องอยู่ไหม เอาเรื่องไหมจบสกอร์ ทำเกมรุกได้ ball control สองสั้นไม่เท่าไหร่จบสกอร์94 speed ได้ แล้วก็ balance stamina นะ skill ก็เยอะพอสมควรแล้วก็สไตล์นี้ด้วยน่าจะเข้ามือนะกาเบรียลเจซุสแล้วก็มาเรสนะผม มาเรส จัดไป จัดไป โชว์23 94ว่ะ มาเรส94ว่ะ94ขอเด็ดเด็ดเอ้ยครองบอลสุดส่งสั้นได้ speed ล่ะ speed ล่ะ speed ไม่เท่าไหร่นะแต่ครองบอลสุดว่ะมาเรสนะฮะโอเคเดบรอยเหรอมาอัพอีก <laughs> เนี่ยให้หมด เดบรอยว่ะ เวอร์ชันนี้97หรือเปล่า เดบรอยเวอร์18เองอะ97แล้ว อีก2เวล ไป เดบรอยเดบรอย หมุนหมุนหมุน หมุนหมุนหมุน หมุนนานยังวะ <laughs> นะ มาแล้ว97นะเดบรอย ก็ยังโหดเหมือนเดิมนะผมว่าเรื่องการครองบอลส่งสั้นเปิดบอลอย่างเงี้ยนะดูดิ ส่งสั้นเปิดบอล99อยู่แล้วนะฮะ ความโค้งพลังการยิงเอ้ยยิงไกลยิงไกลนะโอเคเดบรอยแล้วก็ลิเวอร์พูลเอาจริงจะอัพใครดีเนี่ยลิเวอร์พูลเนี่ยเอาจริงนะอัพใครอ่ะคือ จะได้ใช้หรือเปล่า จะได้ใช้หรือเปล่าลิเวอร์พูลเนี่ยนะ เฮนเดอร์สันโรเบอร์สันเวเดดุม นะเอาโรเบอร์สันแล้วกันนะครับผม โรเบอร์สันแบ็กซ้ายนะฮะ แบ็กซ้าย มา จัดไปเยอะๆนะ อัพให้หมด เพื่อได้ใช้อาจจะได้ใช้นะ อาจจะได้ใช้ถ้าเป็น95เนี่ย95อาจจะได้ใช้เลยนะโรเบอร์สัน มาไปเยอะๆตันไหม ตันไหม สวย95นะได้ใช้ได้ใช้เฮนเดอร์สันกับวาเดดุมเนี่ย ไว้ก่อนแล้วกันสองคนนี้นะโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะผมรอบนี้ถือแมนซิตี้เนี่ยคุ้มมากแมนซิตี้แต่ลิเวอร์พูลเนี่ย ก็มีโรเบอร์สันที่แบบพอใช้ได้นะ พอใช้ได้นะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมจัดทีมแป๊บหนึ่งกาเบรียลเจซุสต้องมาแล้ว ต้องจัดแล้วหน้าคู่ว่ะสไตล์หน้าคู่ว่ะเดี๋ยวอันนี้มันทีมอะไรวะเนี่ย อันนี้มันทีมอะไรวะเนี่ย หน้าคู่มา หน้าคู่มา หน้าคู่มาหน้าคู่ กาเบรียลเจซุสวิลตันอยู่ที่96นะ96ต้องคู่ต่อเรสว่ะ ต้องคู่ต่อเรสว่ะเพราะว่าป๊อปปี้เนี่ยส่งสั้นไม่ค่อยดีอยู่แล้วให้ตอเรสมันช่วยส่งนะตอเรสก็ส่งสั้นก็พอได้อยู่นะ มันก็ไม่ได้แย่นะ แต่ก็82ก็ไม่ได้ดีนะเอาจริงก็ไม่ได้ดีกว่าไอ้ป๊อปปี้สักเท่าไหร่นะเรื่องการส่งสั้นของตอเรสเนี่ยนะป๊อปปี้อยู่ไหนวะเนี่ย เอ็มป๊อปปี้ ป๊อปปี้ส่งสั้นเนี่ย ตอเรส82ป๊อปปี้84ป๊อปปี้ดีกว่าว่ะเรื่องส่งสั้นป๊อปปี้ดีกว่าว่ะเนี่ยคู่ป๊อปปี้แล้วกัน หรือว่าจะคู่โดวะคู่โดก็ได้นะจริงอ่ะคู่นี้ก็ดีนะเพราะว่าโดส่งสั้นดีนะ โรนโด ส่งสั้นอยู่ที่ 86 ก็ดีกว่า2คนนั้นอ่ะ <laughs> นะแต่จะเอาเมสซี่มายืนคู่ก็ไม่เหมาะนะผมไม่ถนัดฮะ ถ้าอย่างนี้น่าจะโอเคนะผมแต่จริงๆตาเรสก็เข้ามืออยู่นะ ถ้าเป็นกาเบรียลเจซุสนะผมน่าจะโหดเลยนะฮะแล้วก็โรเบอร์สันน่าจะเข้าทีมได้ โรเบอร์สัน 95โรเบอร์สัน95 95มาแทนลูกชอเฮ้ยยืนได้เลยนะฮะประมาณนี้เดบรอยนี่ไม่ได้ใช้ มาเรสนี่ก็ยังถ้าแผนนี้มาเรสไม่ได้ใช้ ที่น่าได้ใช้ก็มีกาเบรียลเจซุสแล้วก็โรเบอร์สันนะก็พอได้ใช้อยู่นะผมโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมส่วนใครจะปั๊ม GP หรือเติมทองก็ทักเข้าไปในเพจนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมวันนี้ไปละบาย let's go.